สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันกับอีกหนึ่ง episode ค่ะ ฝนยังสรรหาเรื่องราวคดีดังๆมาฝากให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ติดตามรับฟังกัน วันนี้จะย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสี่ ที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เมื่อปีนั้นนะคะได้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ทางเรือนะคะที่เรียกได้ว่าทั่วทุกมุมโลกเนี่ยก็ให้ความสนใจกับคดีดังกล่าว เพราะว่าเรื่องราวคดีนี้นั้นสั่นคลอนไปถึงรัฐบาลเลยทีเดียว เรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องของการเดินทางเที่ยวสุดท้ายของเรือเฟอร์รี่เซวอนค่ะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยเรือลำดังกล่าวนั้นออกจากท่าเรืออิงซอนข้ามไปที่เกาะเซจู เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่ได้เพียงแค่มอบบาดแผลให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย แต่ยังสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมเกาหลีใต้ ส่งผลถึงความมั่นคงของรัฐบาลอีกด้วยนะคะ เรือเซวอนหรือเรือเฟอร์รี่นะคะ ได้เดินทางข้ามจากเกาะอินชอนไปสู่เชจูสัปดาห์วันละ สาม รอบด้วยกัน ณ วันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันสิบสี่ มีผู้โดยสารอยู่บนเรือลำนั้นอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ชีวิตค่ะ แบ่งเป็นลูกเรือ สามสิบสาม คน และผู้โดยสาร สี่ร้อยสี่สิบสาม คน ในจำนวนนั้นเป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมดันวอนอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า คน ณ เช้าวันที่ สิบหก เมษายน เรือเซวอนประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำและจมลง กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ทำให้นักเรียนจากโรงเรียนมัธยมดันวอนกว่า สองร้อยห้าสิบ คนเสียชีวิต พร้อมๆกับคุณครูอีก สิบสี่ คน และรวมผู้เสียชีวิตในการเดินทางเที่ยวสุดท้ายของเรือเซวอนอยู่ที่ สามร้อยหก ศพด้วยกัน สิ่งที่ทำให้เรือเสียการทรงตัวจนเอียงและจมลง ทราบกันว่าในขณะนั้นเรือเซวอนน่าจะชนกับหินหรือสันดอนใต้น้ำ แต่อุบัติเหตุเรือจมไม่เหมือนกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ เวลาที่รถยนต์ชนกันมันประทะด้วยความเร็วสูง แต่สิ่งที่เรือหรือยานพาหนะบนผิวน้ำมีมากกว่านั่นก็คือเวลา เวลาที่ว่านี้อาจทำให้ใครหลายคนรอดชีวิตได้ หากได้รับความช่วยเหลือหรือการจัดการเข้ามาพยุงชีวิตได้อย่างทันท่วงทีก่อนที่จะอับปางลง ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้อย่างช้า มากๆณตอนที่เกิดเหตุค่ะคำเตือนจากกัปตันเรือนะคะก็ประกาศให้ผู้โดยสารทุกคนอยู่กับที่เมื่อเรือเสียความทรงตัวแต่สถานการณ์จริงไม่ใช่แบบนั้นและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออีจุนฮยอกกัปตันเรือได้สละเรือหนีออกไปก่อนและเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ได้รับความช่วยเหลือส่วนผู้โดยสารซึ่งรวมไปถึงเด็กมัธยมนับร้อยที่เชื่อคำพูดว่าให้อยู่เฉยๆสวมเสื้อชูชีพและนั่งอยู่กับที่อย่าขยับไปไหนบุคคลพวกนั้นกลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายจากการสืบสวนซึ่งเป็นประเด็นระดับชาติที่ประชาชนทั้งประเทศให้ความสนใจกัปตันอีจีฮยอกสารภาพว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องควบคุมเรือโดยแอบงีบหลับและฝากเรือไว้กับผู้ช่วยต้นเรือหญิงอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งเขามีประสบการณ์การเดินเรือเพียงแค่ หก เดือนเท่านั้นขณะเกิดเหตุเวลาประมาณ เก้านาฬิกาเรือกำลังแล่นผ่านช่องแคบที่มีโขดหินและคลื่นลมที่แรงประสบการณ์ที่ยังน้อยนิดส่งผลให้การตัดสินใจรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินผิดพลาดเมื่อหันหัวเรือกระทันหันเพื่อหลบคลื่นใต้น้ำและโขดหินเรือจึงเสียการทรงตัวทันทีหลังการพิจารณาคดีและมีคำพิพากษาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมอีจุนฮยอกถูกตัดสินทำหน้าที่โดยประมาทละทิ้งเรือและการปฏิบัติหน้าที่รวมไปถึงมีความผิดฐานฆาตกรรมผู้โดยสารที่เสียชีวิตถูกตัดสินจำคุก สามสิบหก ปีเช่นเดียวกับหัวหน้าวิศวกรที่ต้องโทษจำคุก สามสิบ ปีส่วนลูกเรือที่หนีออกไปพร้อมกับกัปตันโดยเรือส่วนตัวได้รับโทษลดหลั่งกันไปอย่างที่บอกค่ะว่าเวลาเรือประสบอุบัติเหตุนั้นความช่วยเหลือทางด้านเวลาเป็นส่วนสำคัญยามจากชายฝั่งเกาหลีใต้ก็มาช่วยเหลืออย่างล่าช้าเมื่อถึงที่เกิดเหตุเรือประมงและเรือในบริเวณใกล้เคียงก็ช่วยผู้ประสบภัยไปมากกว่าครึ่งแล้วและในขณะนั้นน้ำในทะเลมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า สิบสอง องศาผู้ประสบเหตุที่ลอยน้ำโดยไม่มีเครื่องพยุงมีโอกาสเสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีจากภาวะตัวเย็นทำให้คิมคยองอิลหัวหน้าหน่วยยามชายฝั่งผู้รับผิดชอบภารกิจกู้ภัยถูกตัดสินจำคุก สี่ ปีจากฐานความผิดคือประมาทและรายงานเท็จในส่วนของตัวเรือหลังจากมีการตรวจสอบก็พบว่าเรือเฟอร์รี่เชยอนนั้นผ่านการดัดแปลงต่อเติมให้บรรทุกได้มากกว่าตัวเรือจะรับไหวโดยวันเกิดเหตุนอกจากผู้โดยสารแล้วเชวอนยังบรรทุกรถยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่คันรถบรรทุกห้าสิบหกคันและสินค้า หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัน ซึ่งหนักเป็นสองเท่าตามที่กฎหมายกำหนด จากการตรวจสอบก็พบว่าใบอนุญาตของเชวอนเป็นเอกสารปลอม แต่กลับได้รับอนุญาตให้เดินเรือโดยปกติทั้งการท่องเที่ยวและการขนส่งข้ามทะเลโดยที่ไม่มีการตรวจสอบ แสดงให้เห็นว่ามันมีการทุจริตจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อออกใบอนุญาตและประกอบธุรกิจต่อไปได้ ปลายปี สองพันสิบสี่ คิมฮันซิก ประธานบริษัทชองแฮจินมาลีนหรือเจ้าของเรือเซวอนก็ถูกตัดสินจำคุก สิบ ปี ส่วนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยของสมาคมขนส่งทางเรือ พนักงานขนส่งสินค้าลงเรือที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งที่รู้ว่าน้ำหนักเกินก็ได้รับโทษจำคุกเช่นกัน และบุคคลสำคัญที่สุดท้ายแล้วต้องเป็นหนึ่งในผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับกรณีเรือเซวอน คือผู้มีอำนาจสูงสุดในเกาหลีใต้ในขณะนั้น นั่นก็คือประธานาธิบดีพักกึงเฮ การล่มของเรือเซวอนกลายเป็นโศกนาฏกรรมระดับประเทศ ความสูญเสียหลายร้อยชีวิต เพราะอุบัติเหตุและความประมาทเพียงหนึ่งครั้ง เป็นบาดแผลใหญ่ของเกาหลีใต้ จึงเป็นที่สนใจทั้งญาติผู้เสียชีวิตคนในประเทศรวมถึงบุคคลทั่วไปในทั่วโลก พ่อแม่และคนในครอบครัวเด็กที่เสียชีวิตอย่างน้อย สาม คนได้ฆ่าตัวตาย เช่นเดียวกับนักประดาน้ำผู้ที่เห็นสภาพภายในเรือและรองผู้อำนวยการโรงเรียนดันวอนก็จบชีวิตตัวเองด้วยความเสียใจที่เขาเหล่านั้นเป็นหนึ่งที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต แรงสั่นสะเทือนนี้นะคะส่งไปยังรัฐบาลเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันสิบสี่ ประธานาธิบดีพักกึงเฮดันไม่ออกมาปรากฏตัวหรือแสดงความเห็นใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว ทิ้งระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปกว่า เจ็ด ชั่วโมงหลังได้รับรายงานตั้งแต่ สิบ โมง มีข้อสันนิษฐานว่าในช่วงเวลาวิกฤตของประเทศพักกึงเฮอยู่ในห้องนอนก่อนปรากฏตัวที่ศูนย์ควบคุมภัยพิบัติในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีต่อมาอดีตผู้ช่วยของพักกึงเฮถูกฟ้องในข้อหาปลอมแปลงเอกสารซึ่งรวมถึงคิมคีซุนที่เปลี่ยนแปลงเวลารับรองรายงานของพักกึงเฮจาก สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเป็น สิบนาฬิกาเพื่อปกปิดการทำงานล่าช้าของประธานาธิบดีส่วนเวลาที่หายไปรวมๆสักเจ็ดชั่วโมงก็มีรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่าเธอกำลังปฏิบัติภารกิจทางราชการอยู่แต่ก็ไม่มีรายละเอียดใดๆยืนยันซึ่งขณะนั้นมีกระทั่งข่าวลือต่างๆนานามากมายว่าจริงๆแล้วประธานาธิบดีไปทำศัลยกรรมพลาสติกหรือบ้างก็ว่าเธอไปประกอบพิธีกรรมบางอย่างร่วมลัทธิที่เธอนับถือปฏิกิริยาที่ดูเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวของประธานาธิบดีสร้างความโกรธแค้นให้กับชาวเกาหลีใต้อย่างมากเพราะแม้แต่นายกรัฐมนตรีซุงฮองวอนก็ยังประกาศลาออกเนื่องมาจากโศ กนาฏกรรมเรือเซวอง เมื่อมีกระแสขับไล่พักกึงเฮกลุ่มนักการเมืองสายอนุรักษ์นิยมก็ออกมาปกป้องประธานาธิบดีและบอกว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองและพยายามโจมตีกลับไปที่ญาติของผู้เสียชีวิตในเรือเซวอนว่าทำตัวเป็นเหยื่อและเรียกร้องความเห็นใจจากสังคมแต่สุดท้ายแล้วค่ะแรงกดดันของสังคมก็มีผลต่อสภาวันที่เก้าธันวาคมสองพันสิบหกสภามีมติถอดถอนพรรคกึงเฮออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีในวันนั้นครอบครัวของเหยื่อบางส่วนได้ร่วมกันลงมติและเฉลิมฉลองผลที่ออกมานอกจากคดีคอร์รัปชันแรงกดดันมหาศาลจากคนทั้งประเทศที่ต้องการให้พรรคกึงเฮพ้นจากตำแหน่งก็เนื่องจากท่าทีที่เขาแสดงออกต่อเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนั้นรวมไปถึงเจ็ดชั่วโมงที่หายไปของเธอหลังจากการลงคะแนนเสียงของรัฐสภายติการถอดถอนถูกส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันและฮาวองคโยอันก็ขึ้นมารักษาการประธานาธิบดีแทนและไม่ใช่เหยื่อของเรือเซวอนเท่านั้นชาวเกาหลีใต้จำนวนมากก็ได้ออกมาเฉลิมฉลองในการถอดถอนประธานาธิบดีสำเร็จเป็นครั้งแรกหลังจากการพิจารณาคดีคอร์รัปชันนานหลายปีต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อดีตประธานาธิบดีหญิงคนแรกของเกาหลีใต้อย่างพักกึงเฮก็ถูกศาลพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปีและปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านวอนนั่นเอง นี่ก็คือโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านยังคงจดจำเหตุการณ์นี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่มีปรากฏออกมาตามหน้าข่าวหนังสือพิมพ์หรือสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ เพราะว่าในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนักเรียนหลายๆคนนะคะยังคงเชื่อคำสั่งของกัปตัน นั่นก็คือให้อยู่กับที่สวมเสื้อชูชีพไม่ขยับไปไหน บางส่วนเองเนี่ยก็ยังมีการอัดคลิปมีการไลฟ์สดว่าตนเองนั้นติดอยู่ในเรือที่กำลังจะล่ม แต่ว่าทุกคนเชื่อว่าตนเองจะปลอดภัย แต่สุดท้ายแล้วค่ะเรือที่มันล่มลงแข่งกับเวลาและการตัดสินใจเข้าช่วยเหลือที่ล่าช้าจนกลายมาเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เช่นนี้ นี่ก็คือการรำลึกนึกถึงการสูญเสียของโศกนาฏกรรมเรือเฟอร์รี่เซวอนค่ะ คุณผู้ฟังท่านใดติดตามรับฟังแล้วชื่นชอบรายการแนวนี้นะคะ สามารถกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรายการดีๆแบบนี้รวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ สิบนาทีคดีดังแล้วกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้าวันนี้ฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ